โย
แป้งโยคีรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบ วงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนะ
ดิโอพาพี่ผมมาขายแป้งโยคี ชิดพอดเก็บเก็บ วงไอ้ดาวกูไปหมด นี่ยังไม่จบมาเนี่ย
꽃향기만 남기고 갔단다.
ผมพยายามทำดีสุดแล้วครับ
แต่ละคนกูฟังบ่อยทั้งนั้นเลย
Is it
บรา ชอบ
ดูกันต่อเลยดีกว่า
แต่ดูไม่ได้ฮะแค่เปิด TikTok คอมผมก็ค้างแล้วเพื่อนคอมกูเล่นไซเบอร์ค้างได้นะเพื่อน อย่าค้างตอนนี้ดิเฮ้ยเอาค้างเติงเลยกู อ่าก็ใน TikTok ฮะคลิปซึ้งๆจากฝรั่งประกาศ
ดูต่อเถอะก็จะรู้ อ้าวเห็นว่าเพิ่งหยุดอ้าว เออ
ปัดป้าเนี่ยซึ้งเหรอ
ทำเป็นไม่เห็น ไปเลยนะ ทำเป็นไม่เห็นเมื่อกี้ไปก็ได้นะ
ชอบอ่ะผมชอบค่ายนี้ฮะค่ายโฆษณารักครอบครัวเนี่ยฝรั่งประกันชีวิต ดูแลวกำลังใจเข้มแข็งเลยฮะอ่า คลิปก็หาแล้วนะแคปชั่นยังช่วยคลิปหากันอีกฮะคุณชอบเหลือเกินแบบเนี้ย <laughs> ชายในฟลอริดาออกมาแกล้งทำตัว
เอ่ออันนี้มีคำถาม ควรจะทำแบบเสียงพากย์แทนดีไหม หรือว่าจะทำแบบนี้ดีไปต่อไป
บ้านเขาได้จุดพลุไฟฟลอริดาแมนอีกแล้วสินะ อ่า ชอบฟลอริดาเหลือเกิน มีของแปลกๆมาจากฟลอริดากับโอไฮโอเยอะแยะเลยฮะ แต่ผมไม่เกลียดเล็กโลในจักรวาลคู่ขนาน ผมสามารถ reverse เล็กโลได้แล้วฮะ ในที่สุดผมก็มีอาวุธให้เอาคืนลูกเพจแล้ว
เอ่ออันนี้เดี๋ยวจะขอ เป็นเอาไปพากย์เสียงแทนก็แล้วกันนะ
Thank you หลายๆ สหายมาสเตอร์ซีข้ามไปจุด peak เลยได้หรือเปล่า
<laughs> ไอ้ ภาคอะไรอย่างนี้แล้วทำไงต่อพูดชื่อตัวละครก่อนเลยไง โอเคเอ่อเอาทำแบบเดิมดีกว่าไหม
Skip to the good part.
อิจฉามันฮะจับจับโยนแม่นเลยเพื่อน
<laughs> เออ ทำไม่จริงเลยแบบนี้
อ่านไปถึงอะเราสาวสาว เหรอ
ดูต่อ
น่ากลัวลำบากชีวิตเลยทีนี้ฮะ ถ้าไปทำงานทีต้องแบกร่างเพื่อนไปสามชั่วโมงผมก็ไม่เอาด้วยนะ
ส่วนคนทำนี่ก็ลำบาก
อ่า
กดนู่นไปกด นู่นมากดนี่ไปกดนี่มา
Vamos a agarrar un corta uñas y con mucha delicadeza vamos a estirar.
ไม่รู้แล้วเนี่ย
อ้าวครับครับอับดันเมื่อท่านเจอกล้องในกีฬาสี
อืม <laughs> จะขำไม่ได้ จะขำก็กั้นขำไว้นะ
กูจะชัด
จะขำก็กั้นขำไว้
ใครสั่งใครสอนว่าเอากล้องชี้
อืม
อย่าหาว่าเป็นแค่นางเลยฮะ ผมเชื่อว่าหลายคนก็เป็นครับผม ถ้าเกิดไม่ชินกับกล้องอ่ะตอนเจอกล้องส่องหน้าสภาพเนี้ยทุกคนอ่ะ
อืม
เมื่อผมไปถามว่ามีน้ำนี่ในไทยไหมคำตอบที่ได้มาเศร้ามากครับผม สอบถามหน่อยครับ พอจะมีน้ำนี้ขายหรือยังครับผม ยังครับ โคตรเศร้าเลยอ่ะเห็นมันจะหมดแล้ว
จะจะจะไปชวนกินนะ
ให้พวกเราได้กินเถอะแมคโดนัลล์
เคยดูช่องมาแมวอยู่เนี่ย ไอตัวเนี้ยเคยดูช่องมาแมวอยู่
คิ้ว โคตรคิ้วเลยอ่ะขอสักตัวได้ไหมแม่
โอ้โหน่ารักอ่ะ
เด็กหลังเขาเมื่อคุณกำลังจะนอนแต่บ้านคุณเป็นป่าบ้านนอก <laughs> ถ้าเกิดท่านเป็นยูทูบเบอร์ฮะท่านจะเกลียดไอ้สิ่งมีชีวิตนี่มากๆเลยแม่งตัวนิดเดียวเสียงดังชิบหายตอนนั้นที่มันอยู่บนหลังคาผมอ่ะผมแทบรื้อฝ้าออกเพื่อหามันตัวเดียวเนี่ยเมื่อไปทำงานครั้งแรก
อืม เออตัวอะไรนี่ อืม ไปแล้วไป ไปแล้วนะ
ปล่อยกูออกไป นี่แหละเพราะสมัยตอนเล็กๆเราควรไม่ถึงเปิดทอมแอนด์เจอรี่ให้แมวดูไงฮะผมป้อนซุปให้สหายของผมมันน่าจะอร่อยจนไม่รู้หรอกว่าข้างในมียาเบื่อหนู
I had to get my boy right with the homemade soup. You know what's crazy though? He probably can't even taste
มามาเดินต่อกัน หวังว่าพี่ปกจะไม่ว่าเลยนะที่เอาคลิปเข้ามาเรียชั่น เอมันก็มีเยอะอยู่นี่หว่า
the rat poison. Oh, it's a joke. Already know I had to get my boy.
โบ speak English ฮะข้อดีของโลกปัจจุบันฮะถึงจะเครียดชิบหายแต่ก็มั่นใจได้ครับผมว่าท่านได้อ่านหนังสือขนาดหนูยังฟังอังกฤษรู้เรื่องอ่ะ
Oh, it's a joke.
เขาดูเหนื่อยเนาะ อีกแล้วเหรอ
เอาดิ เอาจริง จะเอาไปใส่
พี่โป่งหมุนพันสองร้อยไลค์ What the
こんな大きなダイヤモンド見たことないでしょ。あげるね。くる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 
เสีย
くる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 りんくるくるりんくるくるくる。こんな大きなダイヤモンド見。
อืม
คนได้กี่วันดีวะโจว่าไปสหายจีนชอบโพสดิโอนี่วะดีเลยฮะโพสดีเลยดิโอบุญพลา
บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน
ลีโอ เลีย
แต่ว่าจะกล้า
ไม่กัดฟันร้องเพลงอ่ะ
เดียว
บนาเสือเนาะ
เดียว
ผมตกเทรนดิโอร้องเพลงไปนานเลยเว้ยดิโอแป้งโยคี
นี่เป็นตอนต้นคลิป
แบบ
แป้งโยคีรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคี
เออ เคยฟังนี้ปะ แป้งที่ทาแล้วโดนงูฉกตาย แป้งโยคีรัศมีวง งูเคียเออ แป้งโยคีรัศมีงูเคียจับพี่เจียอาจฝ่าพระอินทร์ เจอปล่อยๆจะกูเริ่มชินกูฝ่าพระอินทร์ในทาแป้งโยคีแต่แบบ
ดิโอดิโอพาพี่พบมาขายแป้งโยคี
อืม
ถามดิเพื่อนตลกจะตายโด
เราขี้เกียจทำ reaction แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมีลุงตู่คิวปิดด้วย
ไปคิดเอาเองแล้วกันว่าพวกมันจะรู้สึกยังไง
The hopeless romantic all my life.
เอาเป็นว่า สนุกสนุกเลยผมด้วยก็แล้วกัน
โลกนี้อนาคตมืดมนเหลือเกินฮะสกายเน็ตจะมาในอีกไม่ช้าแล้วมันอ่านเอาเสียงลุงตู่มาเป็น Terminator ด้วย แต่กูชอบดิโอขายแป้งโยคีมากเลยขอฟังอีกรอบ
แป้งโยคีนรัศมี
ถึงแล้วเลยทงตาทาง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 เลยคง จะไม่สโตเลย
วงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดี
สาวๆน่ารักครับผมไม่มีลิกโล ไว้ใจดีไหมเนาะ
เนี่ย จะใจดีไหมนะ ไม่มีลิกโลหรอกครับ ไม่มีลิกโลจริงๆครับไม่มี
ละปวดหัวกันลูกกุม เจ็ดวัน นี่คือปลอดภัย
This is safe. This is safe. This is safe.
ก็ YouTube เขาบอกแล้วนะว่าปลอดภัยชนะนี้โพสต์ได้ใช่ไหม Legend Gaming Setup
เออ
อยู่ ไอ้
เบอร์
ไอ้พวกเด็กเปรต
อืม
อันนี้ fan-made เหรอ
เออ
I think the hot dogs are still okay. Okay, no, probably not now.
Pizza time! Miles, stop disrupting canon events.
อืมนั่นเลย
สรุปอันนั้นมันหน้าจริงมันหรือเปล่าเนี่ยกูเห็นบ่อยเกินไปละ ผมเริ่มแยกไม่ออกแล้วฮะว่าไหนมีมอันไหนของจริงเรียนมหาลัยสี่ปีแต่ตอนนี้มีแต่มีมในหัวอ้ากูเสียดายตังค์แม่งจะเป้งเลย Robux ฟรีที่โพสครับ .com เว็บก็ รู้แล้วฮะจะเกิดอะไรขึ้น โดโดนหักหลังโดนทรยศ แล้วก็โดน bamboozle ฮะเป็นฉากจบที่เศร้าเหลือเกินฟิลเตอร์สไปเดอร์แมน
อืม อืมอืม อืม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 อื จริง
Damn boy สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับผมว่าไข่แมงมุมเป็นยังไงฮะ นี่คือไข่แมงมุม เขาคือสไปเดอร์แมนที่ปราบผู้ร้ายโดยการเอาไข่กระแทกหน้าฮะทำไมคุณถึงไม่ควรกินรองเท้า เราวิวัฒนาการมากี่พันปีแล้วเฮ้ยทำไมยังต้องมีคนทำไกด์สอนให้คนไม่กินรองเท้าเนี่ย ก็เผื่อใครรู้จักเพื่อนสักคนที่อาจจะกินรองเท้าครับผม
เอานี่ไปให้มันแดก
ก็ อย่าลืมแท็กคลิปนี้ให้มันละกันไข่มุก
เอามันไปให้ดู
ชอบแคปชั่นเจ๊เป้งเลย ไข่มุกไม่ไข่มุกอย่าเรียกเลยฮะ
ไข่มุ ก
ชานมไข่มุกฮะ แมงลูกนิมิตชัดๆ ไอ้หลวงพ่อไปฝังเอาเลิกเลยหลายวัดเลยอะ
ชานมไข่มุ
รอบก่อนไม้กำลังใจ
ก
รอบนี้จะทำให้เกเรได้หรือยัง ราคาประจำด้วยนะ
เรามากิน
ว่า แล้วทำไมเป้าตุงยัง ผมไม่มี เดี๋ยวส่งไอ้ฟุกไป หายใจสิพ่อคุณ
นี่ มันจะหายใจทำไมวะ
Breathe! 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 ออกกำลังกายที่เกือบตายโอ้โหทำเป็นเส้นหายแต่เอาก็ได้เพื่อน อย่าหักโหม รอบแรกเอาที่ไหว โบรเกือบกลายร่างเป็นฮอทดอกแดงในตลาดนัดนะในเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดนะ โอ้ come on man อย่าให้ดูแบบนี้อีก อ้า ตอนแรกอยากจะให้คลิปมันหาฉากจบเด้งขึ้นมาขำไม่ออกเลย F ในแชทฮะอ่า
อืม
น้องสบายดี
У нас есть Refresh. Мы можем Собака.
А, блядь!
У нас есть Refresh. Мы можем Собака.
อ๋อ
А, блядь, сука! สู้กับเลียดเลยอะ อันนั้นหมาหรืออึ่งแม่ห้องสอนปะ เสียงเดียวกันกับนาหลังบ้านพ่อผมเลยฮะห้าว
У нас есть Refresh.
อืม
มันก็น่าจะหมาธรรมดาใช่ไหม
Мы можем Собака.
ปล่อยให้โตอีกสักสามปีมันกลายเป็นเวนติโก้แน่เลยตัวเนี้ย Oh my god!
ใครหัวอย่า ใคร อันนี้ห้ามดูตอนที่สอง
บรา ทำไมมึงเลือดเย็นจังวะ บาปกูบาปบาปอีกแล้ว เอาละนั่นก็เป็นทั้งหมดใน shitpost เค็มๆในวันนี้นะครับผมพอปากหอมคอฮะ สนุกมาก เสียดายที่ตอนที่ผมอัดวิดีโอนี้อยู่ครับผม Reddit ที่ผมไปสิงอยู่ประจำฮะ
อ่าฮะ เออเออเออ เอาละ เอาละเอาละได้เวลาที่จะลาแล้ว เติมบอกว่าได้เวลาจบคลิปแล้ว เอาล่ะขอบคุณสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้ ด้วยนะครับ แล้วก็ นะ เออว่าจนของไปก็ไม่มีใครไลค์ให้อยู่ดีว่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปต่อไปจะมีความสนุกก็สนุกมากกว่านี้ แต่ตอนนี้ผมยังตัดต่อไม่เป็นเลยต้องทำแบบที่ช่วงหนึ่งผม